บทสาธยายเรื่องนันทสูตร พระพุทธองค์ทรงชี้ทางแห่งความงามที่แท้จริงแก่พระอนุชา ที่มาจากพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย นิทานวรรคภิกขุสังยุตตภาค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอน้อมนำเอา นันทสูตร พระสูตรที่แปดแห่งภิกขุสังยุตมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง นี่คือหนึ่งในพระสูตรที่แสดงถึงความเป็นพระพี่เลี้ยงทางธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างชัดเจนที่สุด เป็นบันทึกเหตุการณ์การสนทนาอันแสนพิเศษระหว่างพระองค์กับท่านพระนันทะผู้มีศักดิ์เป็นพระกนิษฐภาตาหรือน้องชายต่างมารดา เป็นพระสูตรที่ชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างวิถีแห่งฆราวาสผู้รักสวยรักงามที่ยังตกค้างอยู่ในใจ กับวิถีแห่งบรรพชิตผู้มุ่งสู่ความหลุดพ้นอันเป็นอุดมการณ์สูงสุด เรามาทำความเข้าใจ พระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้คือ นันทสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยท่านพระนันทะโดยตรง คำสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องราวนี้คือ พฤติกรรมของท่านพระนันทะที่สะท้อนถึงความยึดติดในรูปโฉม ว่า อาโกติตะปัจจาโกติตานิ จีวรานิ แปลว่า จีวรที่ถูกทุบหรือรีดจนเรียบทั้งสองด้าน แสดงถึงความประณีตบรรจงเกินสมณสารูป อัคคีนิอัญชิตวา แปลว่า การเขียนขอบตา ซึ่งเป็นการประดับตกแต่งร่างกายอย่างชัดเจน อัจฉังปัตตัง แปลว่า บาทที่มีสีใสสะอาดแวววาว และคำสอนของพระพุทธองค์ที่เสนอทางออก คือ ธุดงควัตรสามประการ อันเป็นวิถีชีวิตที่เกื้อกูลต่อการขัดเกลากิเลส คือ อารัญญิโก แปลว่า การอยู่ป่าเป็นวัด ปิณฑปาติโก แปลว่า การเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด ปังสุกุลิโก แปลว่า การใช้ผ้าบังสุกุลเป็นวัด หัวใจของพระสูตรนี้คือ การสอนให้รู้ว่าความงามที่แท้จริงของสมณะนั้น ไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามของเครื่องนุ่งห่ม หรือใบหน้า แต่อยู่ที่ความหมดจดของจิตใจ อันเกิดจากไม่ยึดติดในกามคุณ และวิถีชีวิตแบบธุดงค์นั้น คือเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพ ที่จะนำไปสู่ความงามอันแท้จริงนั้น เรื่องราวในพระสูตรนี้คือการตักเตือนด้วยความรักและปรารถนาดี ณ พระเชตวันมหาวิหาร วันหนึ่ง ท่านพระนันทะได้แต่งกายอย่างสวยสดงดงาม ตามแบบฉบับของเจ้าชายผู้คุ้นเคยกับความสบาย ท่านห่มจีวรที่รีดเรียบกริบ เขียนขอบตาและถือบาตรที่ขัดมันจนแวววาว แล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค เมื่อพระพุทธองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นพระอนุชาในลักษณะเช่นนั้น จึงได้ตรัสตักเตือนด้วยพระเมตตาว่า ดูกระนันทะ การกระทำเช่นนี้ไม่สมควรเลยแก่เธอ ผู้เป็นกุลบุตรซึ่งได้สละเรือนออกบวชด้วยศรัทธา แต่การที่เธอจะถือการอยู่ป่าเป็นวัด ถือบิณฑบาตเป็นวัด ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัด และเป็นผู้ไม่อาลัยอาวรณ์ในกามทั้งหลาย อย่างนี้ต่างหากจึงจะสมควรแก่เธอ จากนั้นเพื่อแสดงออกถึงความปรารถนาดีอย่างสุดซึ้งที่พระองค์มีต่อน้องชาย พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเป็นพระคาถาประหนึ่งรำพึงว่า เมื่อไรหนอ เราจะได้เห็นนันทะน้องเราเป็นผู้อยู่ป่า เป็นผู้ใช้ผ้าบังสุกุล เป็นผู้ยังชีพด้วยอาหารที่เขาให้ปะปนกันมาในบาตร และไม่อาลัยในกามคุณทั้งหลาย และพระสูตรก็ได้จบลงด้วยผลลัพธ์อันน่าชื่นใจว่า ในเวลาต่อมาท่านพระนันทะก็ได้เป็นผู้อยู่ป่า ถือบิณฑบาต ถือผ้าบังสุกุล และเป็นผู้ไม่อาลัยในกามคุณอยู่ได้สำเร็จ พระอรรถกถาจารย์ได้ไขปริศนาว่าทำไมท่านพระนันทะจึงแต่งตัวเช่นนั้น ซึ่งอธิบายว่าท่านไม่ได้ทำไปเพราะความหลงระเริง แต่ท่านทำไปเพื่อทดสอบพระประสงค์ของพระศาสดา ท่านตั้งใจว่าหากพระพี่เจ้าตรัสชมว่าเรางดงาม เราก็จะครองตนเช่นนี้ต่อไป แต่หากพระองค์ทรงตำหนิ เราก็จะสละทุกอย่างไปสู่ธุดงควัตรทันที นี่แสดงให้เห็นว่าลึกๆแล้วท่านพร้อมที่จะน้อมรับโอวาทอย่างที่สุด ช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้ นั้นท่านได้ชี้ให้เห็นว่า พระสูตรนี้เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่พระพุทธองค์ทรงใช้อิทธิฤทธิ์พาพระนันทะไปทอดพระเนตรนางฟ้าบนสวรรค์ เพื่อให้ท่านคลายจากความอาลัยในเจ้าหญิงจนปัทกาลณี คู่มั่นของท่าน เมื่อความยึดติดในกามคุณอย่างหยาบได้ถูกทำลายลงแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงมอบหลักสูตรขั้นสูง คือธุดงควัตรให้เพื่อขัดเกลากิเลสส่วนละเอียดให้หมดไป ผลลัพธ์สุดท้ายนั้น ท่านยืนยันว่าหลังจากได้รับพระโอวาทนี้แล้ว ท่านพระนันทะได้บำเพ็ญเพียรอย่างหนัก และในที่สุดก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง ความงามที่แท้จริง คือความงามแห่งการสละออก พระสูตรนี้ได้จำแนกความงามสองประเภทออกจากกันอย่างชัดเจน คือความงามแห่งการประดับตกแต่ง ซึ่งเป็นวิถีของโลก และความงามแห่งความเรียบง่ายและสละออก ซึ่งเป็นวิถีแห่งธรรม ความงามทางโลกต้องอาศัยการเพิ่มเติม แต่ความงามทางธรรมต้องอาศัยการตัดทอนและปล่อยวาง สอง ธุดงควัตรเครื่องมือขัดเกลากิเลส ธุดงควัตรหรือวัดปฏิบัติอันเข้มงวดนั้นมิใช่การทรมานตน แต่เป็นอุบาย หรือเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพในการตัดทอนความผูกพันในความสะดวกสบาย ในอาหารรสเลิศ และในเครื่องนุ่งห่มที่สวยงาม ซึ่งล้วนเป็นบ่วงร้อยรัดจิตใจให้ติดอยู่ในกามคุณ สาม ครูผู้รู้จริง ย่อมให้ยาที่ถูกกับโรค พระพุทธองค์ทรงแสดงความเป็นยอดกัลยาณมิตร ทรงทราบดีว่าจริตนิสัยของพระนันทะ ผู้เป็นเจ้าชายนั้นยังติดอยู่ในความงามและความสบาย จึงทรงมอบยาขนานเอก คือธุดงควัตรให้ ซึ่งแม้จะเป็นยาขม แต่ก็สามารถรักษาโรคกิเลสให้หายขาดได้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร